นี่คือรีวิวของหนังสือกลับมากอดใจตัวเอง หนังสือที่จะโอบกอดหัวใจคุณ ในวันที่โลกทั้งใบเหมือนกำลังถล่มลงมา ฉันรู้ว่าคุณกำลังเจ็บ บางทีคุณอาจเพิ่งผ่านความรักที่จบลง ฝันที่พังทลาย หรือแม้แต่วันที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไรเลย ฉันอยากบอกคุณตรงนี้เลยว่า คุณไม่ได้แปลกที่ยังร้องไห้ ไม่ได้ผิดที่ยังรู้สึกเจ็บ และคุณไม่จำเป็นต้องรีบลุกขึ้นในทันที รู้ไหมคะ หัวใจของเราก็เหมือนแผลบนร่างกาย เมื่อมันบอบช้ำ มันต้องการเวลา ต้องการการดูแล ไม่ใช่การเร่งเร้าให้หายเร็วๆ ขั้นแรก ให้คุณหยุดโทษตัวเองก่อนค่ะ หยุดถามว่าทำไมฉันไม่ดีพอ หรือฉันผิดตรงไหน เพราะทุกคนเคยพลาด ทุกคนเคยล้ม และนั่นไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่าเลยแม้แต่น้อย ขั้นต่อมา ลองมอบความอ่อนโยนให้หัวใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนจดหมายถึงตัวเอง ฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกดี หรือแม้แต่การอยู่กับความเงียบ เพื่อให้หัวใจได้พักหายใจ และเมื่อคุณพร้อม ค่อยๆก้าวเล็กๆ ไม่ต้องฝันใหญ่ทันที แต่เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในวันนี้ ยิ้มให้กระจก หรือพาตัวเองออกไปเดินเล่นใต้แสงแดดอ่อนๆ เพราะทุกย่างก้าวเล็กๆ รวมกันกลายเป็นพลังที่ทำให้คุณ move on ได้อย่างแท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องกลับไปเป็นคนเดิม เพราะคนเดิมคือคนที่ยังไม่เคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้ ตอนนี้คุณกำลังกลายเป็นคนใหม่ คนที่เข้มแข็งขึ้น อ่อนโยนขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น จำไว้นะคะ ตราบใดที่หัวใจคุณยังเต้นอยู่ คุณยังมีโอกาสที่จะเยียวยาและเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และถ้าคุณอยากให้ฉันเดินไปจับคุณในบนเส้นทางการเยียวยานี้ ลองอ่านกลับมากอดใจตัวเองดูนะคะ หรือถ้าคุณกำลังมองหา eBook อื่น ๆ ที่จะช่วยปลอบใจและสร้างพลังให้กับหัวใจของคุณ เข้าไปที่อ่านเพลิน eBook ได้เลยค่ะ